เรามาดูตัวอย่างนะคะ เส้นลายมือนะคะ นี่คือเส้นลายมือเศรษฐีนะคะ ซึ่งมีจริงและเกิดขึ้นจริงๆสำหรับคนที่ดวงชะตาเขาอยู่ในตำแหน่งของดวงชะตาที่มีเส้นลายมือที่สมบูรณ์นะคะ อย่างคนนี้นะคะ ท่านนี้นะคะ เนินนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นเนินที่มีเส้นพี่เลี้ยงนะคะ มีมาหมดเลย แต่แค่เส้นไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็จะสร้างเส้นเชื่อมจากของเดิมนะคะ มาให้เติมเต็มให้สมบูรณ์นะคนนี้จะมีตัวช่วยตลอดแม้กระทั่งคนอุปถัมภ์แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมี sixth sense นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยด้วย แล้วก็ดวงจะมีเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเห็นไหมคะ พี่เขามีมาหมดเลย แต่แค่ว่าเขาอาจจะเชื่อมไม่ชัดเจน แล้วเรามาดูเส้นเศรษฐีกันนะคะ เส้นนี้คือเส้นวาสนา วาสนาไหมคะเขามาจากเนินวิปริตนะซึ่งมีความชัดเจนมาก มาจากเนินนี้คนคนนี้นะคะ มักจะได้ทรัพย์มาแบบฟลุกๆได้มาจากคนอุปถัมภ์ได้มาจากคู่ครองก็แล้วแต่มีคนอุปถัมภ์คนเกื้อหนุนได้มาจากเสน่ห์ก็แล้วแต่เห็นไหมคะ เส้นจริงเขาเนี่ยมาอย่างชัดเจนเลย ค่ะเขาเรียกว่าเนินนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นเส้นเดียวกับที่หมอปุณสร้างขึ้นมาเหมือนกันมาจากเนินนี้เหมือนกัน และเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นอิทธิพลโชคลาภเห็นไหมคะ ของจริงเราเห็นไหมนี่คือของจริงนะคะ เส้นจริงเส้นที่สมบูรณ์นะคะ ขึ้นมาแต่แค่เส้นลายมือนี้เขามีตำแหน่งที่ขาดอยู่นะคะ ก็เลยส่งผลทำให้ทำอะไรบางทีมันอาจจะไปไม่สุดนะคะ โชคลาภสะดุดนะคะ ความมั่นคงสะดุดได้นะคะ มาจากบุญเก่าล้วนๆเส้นนี้ก็คือเส้นที่หมอปุณสร้างขึ้นมาจริง ๆ เช่นกัน และเส้นนี้นะคะตำแหน่งเนินนี้เห็นไหมคะ เส้นนี้คือเส้นการเงินการงานที่มั่นคง ก็คือเส้น ที่หมอปุณสร้างขึ้นมาเหมือนกันในลายมือเศรษฐี เพราะฉะนั้นอันนี้คือของจริงนะคะ ของจริงที่เส้นลายมือจริงคำว่าเศรษฐีหรือคนที่เขามีบุญมีวาสนาเขามีอยู่ แต่แค่เส้นจริงของเขาเนี่ยค่ะ อาจจะขึ้นไม่สุดตกล่องมานะคะตกล่องมา นั่นหมายถึงเราก็ต้องสร้างค่ะเชื่อมมาดึงขึ้นมาเพื่อให้มีความสมบูรณ์แล้วก็มีความมั่นคงคราวนี้ปุณอยากให้เห็นเส้นนี่คือเส้นลายมือเศรษฐีจริง ๆ ที่มือเนี้ยมีของจริงอยู่ มีของเดิม มีต้นทุนเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่มีต้นทุนเดิมอยู่แบบนี้ค่ะอ่ะอีกเส้นหนึ่งนี่ขอเลยค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเส้นนี้ที่หมอปุณจะสร้างขึ้นมาให้ทุกคน นี่คือโชคลาภ เห็นไหมคะ คนนี้เขามีจริงเห็นไหมเส้นนี้เขามีจริงคนนี้จะมีโชคเข้ามาอยู่ตลอดเลยนะคะ โชคจากทางไหนก็ได้ก็แล้วแต่มาจากฐานดวงมาจากบุญเก่าของเขาเนี่ยคนนี้ คนนี้โชคมาจากการลงมือทำด้วยนะคะถ้าให้นับจากเส้นนะคะ จากการลงมือทำด้วยแล้วก็จากคนอุปถัมภ์ด้วย จากชื่อเสียงจากอำนาจของเขาด้วยนะคะ ก็โอเค วันนี้ก็มาให้ดูเพราะนานๆจะเห็นเส้นแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นสวยเนาะ